关系，跟曼谷历史是有关系。先讲大皇
สวัสดีค่ะทุกคน
它是在这个仪式，就是现在
วันนี้จะพามา
光马仪式1783年。
ให้สังเกตว่า กล้วยไม้ชนิดไหนนะคะ ที่ ต้นเขามีลักษณะยังไงที่เขาสามารถจะให้ดอกได้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตกลับกล้องแป๊บหนึ่ง นี่คือกล้วยไม้ที่แอนปลูกไว้นะคะ ก็จะดอกก็จะประมาณนี้นะคะ วิธีสังเกตว่ากล้วยไม้ต้นแบบไหนนะคะ ลักษณะต้นแบบไหนที่เขาจะให้ดอกนะคะ ก่อนที่ต้นไม้ ต้นกล้วยไม้เนี่ยเขาจะ ออกดอกนะคะ เขาจะสลัดใบทิ้งให้เหลือแค่2ใบนะคะ เนี่ยค่ะ1-2ใบแค่นั้น แล้วเขาก็จะออกดอก นี่ก็ได้มา9ดอกนะคะ เป็นดอกที่ สวยงามแล้วก็ จำนวนดอกกำลังสวยนะคะ แล้วก็ ไอ้ต้นเนี่ยเขาก็สมบูรณ์นะคะ กล้วยไม้ชนิดนี้ถ้าซื้อมาแล้วนะคะ เราไม่ต้องกังวลนะคะ ว่ามันจะสูญพันธุ์นะคะ เพราะว่าไอ้รากพวกเนี้ย ต้นใหม่เขาจะงอกมาจากรากพวกนี้ค่ะ ตามรากเนี่ย แล้วก็วิธีสังเกตนะคะ วิธีสังเกตง่ายๆ คือ ต้นเขาจะอวบนะคะ เหมือนคนอุ้มท้องนะคะ ต้นเขาจะอวบเหมือนคนอุ้มท้อง แล้วเวลาเขาสลัดใบเหลือ2ใบแล้วเขาก็จะออกดอกให้เราแบบนี้นะคะ ส่วนต้นที่ ปลูกแล้วมันไม่มีดอกนะคะ ลำต้นมันก็จะเหี่ยวๆอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเป็นเหี่ยวๆ เป็นเส้นๆอย่างเงี้ยค่ะ จะไม่อวบ เขาก็จะให้แค่ต้นนะคะ ส่วนต้นที่เขาออกดอกเขาจะอวบอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนคนอุ้มท้องอยู่นะคะ เหมือนต้นนี้เหมือนกัน ต้นนี้ก็อวบนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะสลัดใบทิ้งอีก1ใบก็เหลือ2ใบนี้แล้วเขาก็จะออกดอกให้นะคะ อย่างต้นนี้ก็จะไม่ออกดอกค่ะ ดูง่ายๆค่ะ ต้นเขาจะเหี่ยวๆไม่อวบ สังเกตง่ายๆนะคะ ถ้าเกิดใครไปซื้อกล้วยไม้แล้วอยากให้ออกดอก ก็ดูต้นหาซื้อต้นที่มันอวบๆอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะตั้งท้องแล้วก็ออกดอกให้เรา เราไม่ต้องกลัวว่าจะสูญพันธุ์นะคะ ต้นไม้ชนิดนี้ เคยเอาลงดินแล้วนะคะ แล้วทีนี้รากเขาอะค่ะ เหมือนเป็นตีนนะคะเขาจะ ตีนเขาจะไก่ก่ายไปทั่วค่ะ เขาจะไม่อยู่เป็นที่นะคะ เวลาเขาออก ต้นใหม่งอกต้นใหม่มาเนี้ยรากเขาจะบานขึ้นโผล่ออกจากดินนะคะ เคยเอาลงดินไปแล้วเนี้ย ไอ้รากเนี่ยเขาจะเกยขึ้นมาค่ะ เลยปล่อยเป็นตามธรรมชาติเขาจะเกลี่ยไปไหนเดินไปไหนก็เรื่องเขา เพราะว่าลงดินแล้วเขาก็หนีออกจากดินออกมาค่ะ แต่ถ้าใครมีพื้นที่ที่ว่าใช้ สำหรับปลูกกล้วยไม้ค่ะเราใช้อะไรนะไอ้กากมะพร้าวอะค่ะนั่นก็คือเป็นตัวอุ้มน้ำให้เขา อันนี้ปลูกง่ายๆนะคะเราไม่ต้องกลัวว่าเขาจะตายนะคะอันนี้แค่รดน้ำแค่นั้นเขาก็อยู่ได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้ค่ะเกร็ดความเล็กความน้อยเล็กๆน้อยๆที่เอามาฝากทุกคนนะคะ